วัดพระธาตุบางพวน หรือวัดพระธาตุบางพวน ตั้งอยู่ในตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เป็นวัดราชในนิกายมหานิกาย บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง ไร่ ประวัติและความสำคัญ สร้างขึ้นเมื่อประมาณพศ สองพันสองร้อย ตามตำนานกล่าวว่า พระมหากัสสปะ พร้อมพระอรหันต์ห้าร้อยรูป ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดียมาบรรจุไว้ แล้วพระยาหลายพระองค์จากภูมิภาคล้านช้าง ได้ร่วมสร้างเจดีย์ขึ้นที่นี่ เพื่อเป็นสถานที่บรรจุพระธาตุหัวเหน่าจำนวน ยี่สิบเก้า องค์ พระเจดีย์องค์เดิมสร้างด้วยอิฐดินเผา และศิลาแลง มีรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมตามแบบท้องถิ่น แต่ได้พังทลายลงในพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม และได้รับการบูรณะโดยกรมศิลปากรให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา โบราณสถานที่น่าสนใจ ภายในวัดมีสัตตมหาสถาน หรือกลุ่มโบราณสถานเจ็ดแห่ง ซึ่งจำลองสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธองค์หลังตรัสรู้ได้แก่ โพธิบัลลังก์ อนิมิสเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนคระเจดีย์ อชาปาละนิโกรเจดีย์ มุจลินทเจดีย์ และราชายตนะเจดีย์ วัดแห่งนี้ถือเป็นสถานที่เดียวในโลกที่ยังคงหลงเหลือสัตตมหาสถานครบทั้งเจ็ดแห่งอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังพบพระปรางสามองค์ เจดีย์อีกเจ็ดองค์ พระพุทธรูปปางนาคปรก องค์ใหญ่หนึ่งองค์ และศิลาจารึกโบราณหนึ่งหลัก งานประเพณีและการเยี่ยมชม ทุกปี ชาวบ้านในตำบลจะจัดงานนมัสการพระธาตุบางพวน ระหว่างวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนสามของทุกปี เป็นงานเที่ยวชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนานกว่า ห้า วัน ห้า คืน มีการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล สรุปภาพรวม ประเด็น รายละเอียด สถานที่ตั้ง ตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สร้างเมื่อประมาณพศ สองพันสองร้อย องค์พระธาตุ องค์เดิมสร้างจากอิฐดินเผา มาพังลงในพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม บูรณะโดยกรมศิลปากรให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สัตตมหาสถานครบทั้งเจ็ดแห่ง ถือเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น งานประจำปี งานนมัสการพระธาตุช่วงเดือนสาม สิบห้าค่ำ หากคุณสนใจเรื่องโบราณสถานในวัดอื่นๆ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เช่น การเดินทาง การทำบุญ หรือรายละเอียดเฉพาะจุดสำคัญ ผมยินดีช่วยเสมอนะครับ